นายชนะ นพสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เปิดการประชุมการจัดแผนยุทธศาสตร์พลังงานจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ภัตตาคารชมทะเลง่วนเฮง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ กระทรวงพลังงานมีภารกิจกำกับดูแล ส่งเสริมการดำเนินงานด้านความปลอดภัย และด้านสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการพัฒนาพลังงานทดแทนและการอนุรักษ์พลังงาน พร้อมกับประสานการสำรวจเชื้อเพลิงธรรมชาติ จัดทำแผนพัฒนาแรงงานในระดับจังหวัดให้สามารถปฏิบัติตามแผนการดำเนินการได้ สำหรับผลการประชุมได้สรุปผลการดำเนินงานความก้าวหน้าในแผนยุทธศาสตร์ของพลังงาน ซึ่งมีความก้าวหน้าของตัวชี้วัดแต่ละยุทธศาสตร์ เพื่อตรวจสอบถึงความเบี่ยงเบน ความแปรปรวนของงานที่เกิดขึ้นกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ การแก้ไขกลยุทธ์หลักให้มีความเหมาะสม โดยให้มีการติดตามความก้าวหน้า การจดบันทึกรายงาน ประมวลผล และสรุปผลการติดตามกิจกรรมทุกเดือน ซึ่งจะเป็นการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานหรือทบทวนเป้าหมายให้มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น สำนักข่าว PNN News รายงาน
สนับสนุนข่าวโดย